สวัสดีครับผม อืม นั่งเล่นตามอัธยาศัย สวัสดีพี่น้องปองปายไทยอีสานครับ มื้อนี้ก็ออกมาทงไฮ่ทงนาตามปกติครับ ก็เลยคิดพ้อเรื่องหนึ่งครับสิเว้าให้ฟัง อืม เพราะว่าก็เจอกับเจ้าของมาแล้ว เจอเพื่อเป็น อ่า ประดับความรู้ครับ เพื่ออุทาหรณ์ แต่ว่าสิ่งแน่ๆที่เรากรอกอิหยังลงไปนะ ก็เพื่ออยากรู้นะครับเนาะ อืม พอดีมันมี อ่า มิจว่าไป มิจ มิจฉาชีพหรือ อ่า แก๊งเงินกู้ต่างๆนี่ล่ะนะครับเนาะ ที่ออกมาทาง Facebook เฟซหยังธนาคารนั่นธนาคารนี่ เอ่อ ทางธนาคารนี่เพิ่นบ่ให้อั่นนั่นดอกครับ เพิ่นบ่ให้กู้ทางจั่งซี้ เพิ่นก็ต้องไปดำเนินอยู่ที่ธนาคาร แต่อยากลองเบิ่งครับ มาได้จริงได้นั่นได้นี่ สิเว้าให้ฟังเป็นประสบการณ์เป็นวิทยาทานนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากที่เขาไปกรอกไปยังเรียบร้อยว่าไป อืม เขาไปกรอกเรียบร้อยจังซั่นจังซี่ อืม ได้ถ่าย อ่า หมายเลขโทรศัพท์ ถ่ายบัตรประจำตัวประชาชน สแกนใบหน้าเรียบร้อย มีเอกสงค์เอกสารว่าเราเฮ็ดงานหม้องใดจังซั่นจังซี่เรียบร้อยเบิดนะครับ เราก็ว่าเราเฮ็ดงานจังซั่นจังซี่ มีเงินเดือนเท่านั้นเท่านี้ อืม เราก็ส่งไปเรียบร้อย ส่งไปแล้วแล้วปึ๊บภายใน อืม อ่า หนึ่งถึงสองวัน อืม อ่า ทาง อ่า ธนาคารของเรานะ จะอนุมัติสินเชื่อว่าซั่นว่า มานี่ก็ผ่านไปหนึ่งวันเด้ อืม ก็คือบ่มีหยังแล้วล่ะ ก็คิดว่าบ่มีหยัง โทรมา เออ ไลน์มา ไลน์มาปึงปัง อนุมัติ อ่า สินเชื่อของคุณอนุมัติแล้วนะคะ ว่าซั่นว่า อ่า คุณต้องการให้ทางเราโอนตังเดี๋ยวนี้ไหม ว่าซั่นว่า บาดนี้ก็เลย ครับผม อืม แต่ผมเข้าไปดูแล้วว่ามันต้องใส่รหัสในการโอนตังหรือโอนเงินมันบ่ล่ะ อ๋อ รอเจ้าหน้าที่ รอผู้จัดการเซ็น ว่าซั่นว่า อืม แล้วจะส่งรหัส แล้วจะส่งรหัสโอน อ่า โอนเงินเข้าบัญชี ว่าซั่นว่า โดนเติบกองแรงมา อ่า ทางธนาคารให้ผู้จัดการเซ็นเรียบร้อย ผู้นี้มีใบ ถ่ายใบแม่เฮาเบิ่งเรียบร้อยพุ่นล่ะครับ อืม อ่า ถ่ายใบแม่เฮาเบิ่งเรียบร้อยว่าผู้จัดการเซ็นเรียบร้อย อืม ว่าในวงเงินเท่านั้นเท่านี้นะครับเนาะ พอดี มันว่าพีคสุดตรงที่ว่า เนื่องจากว่าซั่นว่า เนื่องจากทางธนาคารของเรา มันเป็นเงินกู้ที่สูงว่าซั่นว่า อ่า มันเป็นเงินกู้ที่สูง อ่า ยอดที่สูง สินเชื่อที่สูงว่าซั่นว่า อ่า ก็ต้องมีถามว่า อ่า คุณลูกค้ามีเงินในบัญชี อ่า เบื้องต้นต้องมีในบัญชี แปดพัน บาทว่าซั่นว่า ก็เลยบอกว่าไม่มีครับ ไม่มี ไม่ถึง อ่า วนว่าบ่มีแต่ว่าบ่ถึง มีสัก ห้าพัน ไหม <laughs> มีสัก ห้าพัน ก็ได้ว่าซั่นว่ายอด ห้าพัน เราก็ได้ซั่นขอแต่เราไม่ได้ทำอะไรคืออยากให้ อ่าคุณลูกค้ายืนยันว่าเพราะว่าคุณลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้าใหม่ว่าซั่นว่า กู้ครั้งแรกว่าซั่นว่าต้องมีเงินติดบัญชีประมาณสัก แปดพัน หรือไม่ก็เอ่อไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาทแล้วลูกค้ามีไหม เฮาเบิ่งแล้วมันต่อไปต่อมามัน อ่าก็เลยบอกว่าไม่มีซั่น ไม่มีครับไม่เป็นไรครับอ่าถือว่ายกเลิกก็แล้วกัน โอ้มันโทรมาเลยครับโทรมาเลย อ่ามันโทรมาหาเฮาเลยว่าทำไมคือ ถ้าไม่มีมึงจะมายืมทำ อะไรวะซั่นว่า <laughs> แล้วก็ตูดตูดตูดไปเลยเว้านำกับว่าท่านซั่นโอ้ย มันบ่หยังดอกก็เลยคืออ่ารู้แล้วส่วนมันเว้าครับส่วนมันเว้าส่วนมันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็เฮาก็ฟ้าวไปลบข้อมูลของเฮาออกนะครับเนาะอ่าหรือว่าคันแม่งซี่แปลกๆมาเบอร์แปลกๆเฮาบ่ต้องรับอะไรไปเป็นจังซั่นครับ แล้วก็มีเรื่องนึงครับก็อย่าลืมเด้อลิงก์อ่าลิงก์ของอาจจะเป็น เอ่อหยังก็ไอ้ในเรื่องของ ขนส่งสินค้านะครับเนาะลิงก์เป็นลิงก์มา อ่าที่ได้สั่งของไปนั่นแหละครับสั่งของไปเรียบร้อย แต่บังเอิญครับมันมันสิครบกำหนดเพราะว่าเขาสิส่งข้อความมาว่าอ่าวันนี้ของของคุณหรือสินค้าของคุณจะถึงภายในวันนี้ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาว่าไปพอดี อ่า สิบเอ็ดนาฬิกาหรือห้าโมงเช้าเนี่ยอ่ามันผ่านไปแล้วเอ๊ะ ของก็ยังบ่มานี่หว่าเพราะว่าเฮาท่าๆเนาะ เอาไปมาปุ๊บมันมีข้อความมาโป้งเล้งมาเว้ยว่ากำลังทางเราส่งสินค้าของคุณแล้วว่าซั่นว่าแต่ไม่มีเอ่อไม่สามารถติดต่อผู้รับได้ ทางเราก็เลยต้องยกเลิกสินค้าว่าซั่นเด้ บาดนี้เฮาก็เลย เอ๊ะมันเอะใจเนาะก็เลยลองโทรไปกันนะลองโทรไปเบอร์นี้ลองเบิ่งกันนะว่าซั่นว่า เลยลองโทรไปซั่นเด้ โทรไปปึ๊บมันกงเลงมาเว้ย มันวางได้ติ เอ่อคุณลูกค้ามีอะไรให้เรารับใช้ซั่นกับบริษัทเอ่อนี่ละจุดๆๆๆนี่ละนะ อ๋อพอดีผมสั่งของ ของเขาว่าจะมาส่งวันนี้ว่าซั่นว่า <coughs> แล้วยังไม่เห็นมาพอดีผมติดต่อไปหาเจ้าหน้าที่ที่เบอร์โทรศัพท์ของคนส่งของนะ อ่ายังติดต่อไม่ได้เลยอ๋อ แล้วคุณลูกค้ามี มีหมายเลขสินค้าไหมคนแล้ว มีครับอ่าเอาอย่างนี้ <coughs> ทางเราจะเช็คได้ว่า อ่าสินค้าของคุณตกอยู่ที่ไหนให้ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันว่าซั่นว่าก็เลยเข้าไปดาวน์โหลดบ่มันเข้าไปดาวน์โหลดอยู่ใน Play Store เด้ ไปดาวน์โหลดที่ลิงก์นั่นล่ะพาเฮาดาวน์โหลดปั๊บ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 ก็นั่งคุยกันเว้ากันจนดาวน์โหลดเสร็จแล้วเรียบร้อยเบิด อ่าทางคุณลูกค้านี่สั่งของราคาเท่าไหร่ว่าซั่นว่า อ๋อสั่งไม่เท่าไหร่หรอกครับประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสองร้อย กว่าๆ หนึ่งพันสามร้อย นี่ล่ะว่าซั่นดอกอ๋อ อ่า ทางเรามี มีไอ้ประกันเคลมให้ห้าร้อยบาทว่าซั่นว่าบาดนี้ก็เลยว่าเอ้าทำไมต้องเคลมตอนนี้ทางเราได้เช็คว่าสินค้าของคุณลูกค้าเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเสียหายทางบริษัทของเราได้ มีการ เคลมสินค้าให้ว่าซั่นว่า แล้วก็เคลมสินค้าให้อีกประมาณสองวัน ลูกค้าก็จะได้รับสินค้าว่าซั่นว่า แต่วันนี้เราต้องมาทำว่าเราจะเคลมสินค้าให้คุณลูกค้าเพื่อเราจะโอนตังให้คุณลูกค้าว่าซั่นว่า เอ้า ติก็เลยบอกวางสิบ่ซั่นว่า เอาไปมาปุ๊บก็เลยโหลดน้ำแกนละโหลดโหลดพาโหลดโหลดโหลดจนแล้ว โหลดปุ๊บ อ่าผมต้อง อ่าส่งคุณลูกค้าไปที่ฝ่ายบัญชีนะครับ เพราะว่าจะได้โอนตังพะนะ อ๋อครับผมก็โอนไปไปหาปุ๊บเพิ่นบัญชีก็เรียบร้อยคงเลงนะเป็นเพื่อนกันอ่า คุณลูกค้าตอนนี้คุณลูกค้าสั่งของเท่าไหร่ประมาณ สองพัน กว่านี่แหละเอ้ยไอ้พันกว่า พันสอง กว่าๆนี่แหละทางเราไม่มีเอ่อยอดยอดตัดว่าซั่นว่าไม่มีอย่างก็ไม่มีเศษ อ่าถือว่า เป็น พันสามร้อย ก็แล้วกัน พันสามร้อย บวกห้าร้อยเป็นพัน เป็น พันเก้าร้อย เนาะว่าซั่นว่า พันสามร้อย เออเป็น พันแปดร้อย เออเป็น พันหนึ่งพันแปดร้อย บาทที่เราจะโอนให้คุณลูกค้านะคะว่าซั่นว่าอ๋อแล้วครับเขาก็แปลกใจว่าโอนทำไมเพราะว่าได้ซื้อสินค้าแบบในการ โอนทางบัญชีไปเรียบร้อยแล้วว่าซั่นว่าแต่แกจะโอนเข้าบัญชีคุณลูกค้าใช้บัญชีธนาคารอะไรว่าซั่นว่า ธนาคารกรุงไทย เอาเลเอาเอาหมายเลขบัญชีไหมอ๋อไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรว่าซั่นว่าเอ๊ะจะโอนมาได้อย่างไรถ้าบ่รู้จักหมายเลขบัญชีเฮาปั๊บ เดี๋ยวจะพาทำคุณลูกค้าไม่เคยทำใช่ไหมไม่เคยครับเพราะว่าสินค้าผมไม่เคยตกค้าง สั่งครั้งไหนก็ได้ครั้งนั้นพะนะ เว้าไปเว้ามาพี่น้องเอ้ย เอาไปเอามาครับอืมพาเขาเข้าไปปั๊บปั๊บทำตามอย่างนี้งี้งี้งี้ปึ๊บอ่าเป็นสลิปขึ้นมา หนึ่งพันแปดร้อย บาทอืม คุณลูกค้ากดเลยนะคะ เฮาก็เบิ่งแล้วมันกดบ่ได้ เพราะว่ามันบ่แม่นชื่อเราแม่นบ่ล่ะมันบ่แม่นชื่อเฮา เออเพิ่นพาเฮาเข้าไปมันบ่แม่นชื่อเฮา แล้วจะไปกดทำไมวะกดก็เป็นนางสาวผู้นั้นตัว <laughs> เฮาก็บอกว่าเฮาก็กดถิ่มตัวกดถิ่มแล้วก็แล้วเลยบล็อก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 ลบข้อมูลปึ๊บเรียบร้อย ถือว่าเป็นวิทยาทานมาบอกกันพี่น้องครับอย่าหลงเชื่อกับมิจฉาชีพซุมื้อนี้มาทุกรูปแบบบางเทื่อก็มาทำท่าโอนเงินเข้าเฮาผิดแน่ก็มาทวงแน่นั่นนี่นะครับหลายสิ่งหลายอย่างจังไดก็เบิ่งดีๆที่แน่ๆการโอนเงินให้ก่อนนี่อย่าไปเฮ็ดเด็ดขาดนะครับพี่น้องเนาะอ่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เป็นวิทยาทานซึ่งกันและกันนำนะครับผมเนาะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับผม